นะหนึ่งต่อมลูกหมากโต สองหมดความรู้สึกทางอวัยวะเพศเหยียบ8 ปีแล้ว
เป็นพระซะเปล่าโกหก เอามาจากวัดเลย
ตัวเองทำอะไรรับผิดชอบหน่อย
ใช่ใช่
แก่แล้วไม่ใช่เด็กๆโตมามีสัจจะหน่อยพูดจา
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองผมเนี่ยผมรับผิดชอบเองผมจะรับผิดชอบเอง
จุนตาจะรับผิดชอบมันทำไมอีนี่มันต้องไม่ตัดน้ำเลี้ยงตัวมันเองหรอกอย่างว่า
ถ้าผมบอกแล้วว่าถ้าคดีถึงที่ สุดเมื่อไหร่นะ
พอคราวนี้มันหมดที่พึ่งหมดที่พึ่งแต่หนู
แล้วก็อยู่
เด็กมันพูดขนาดนี้แล้วอาจารย์ยัง
ไม่รู้ไง
โอ
โอ้โหสุดยอด
้ก็มาพูดใครใครก็พูดสอนให้พูดได้
ใครจะสอนให้พูดเรื่องนี้ต่อ
ไม่ว่า เอายุติ ที่ดีที่สุดนะ ไปแจ้งความซะแล้วก็ดำเนินคดีหลวงพี่
แจ้งได้เลย
คู่กับไอ้ทิพย์ซะ ไว้ดำเนินคดีพี่แล้วก็เตรียมตัวประกันด้วยนี่ หลวงพี่พิมพ์หนังสือการลาออกจากเจ้าวาดแล้วแล้วก็เจ้าหน้าอำเภอจัดการจนถึงคดีที่สิ้นสุด
พี่ยืนยันว่าไม่มี
ไม่เห็น
ไม่พี่ยืนยันว่ามีหรือไม่มีล่ะผมส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าว่าเขากระทำชำเราโดยการใช้นิ้วสอดใส่ที่อวัยวะเพศ ส่วนที่มาน่ากลัวเนี่ย ในลักษณะของการกระทำชำเราของเด็กอายุตอนนี้14เนี่ยซึ่งน้องน่าโดนตั้งแต่อายุ11ขวบ แต่ถามว่าทำไมก่อนหน้านี้น้องถึงไม่กล้ามาเปิดเผยเนื่องจากน้องกลัวและที่สำคัญเนี่ยมันมีคนใกล้ตัวน้องเนี่ยรู้เห็นเป็นใจ ในการกระทำชำเราครั้งนี้ นะ ซึ่ง ตัวของน้องเนี่ยสามารถยืนยันชัดเจนได้ว่าน้องโดนเปิดซิงด้วย และ อวัยวะเพศของเจ้าวาดมีตำหนิ ทีนี้ผมมองเรื่องนี้ไม่ทราบว่าสำนักพุทธเองเนี่ยได้เข้าไปสอบถามเรื่องนี้ยังซึ่งมันเป็นข่าวดังมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ได้ไปสอบถามตัวเจ้าวาดไหมครับ
ก็คือในส่วนรายละเอียดนะคะ เบื้องต้นพอทราบข่าวก็ได้นำข้อมูลตรงนี้ นำเรียนเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ตามลำดับแล้ว เบื้องต้นตอนนี้อยู่ในลำดับขั้นตอนที่ทางคณะสงฆ์ท่านกำลังพิจารณาแล้วก็กำลัง
เดี๋ยวอาตมาก็จะชี้แจงแต่ว่า รายละเอียดทั้งหมดนี้นะ อยู่ที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจหมดแล้ว
อืม
ถึงขั้นการดำเนินการถึง ให้การสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนะแต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ก็ หมดแล้วรวมถึงสคริปต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะดำเนินคดีกับ พระองค์หนึ่งในวัดนี้ ที่กล่าวหาอาตมา
อืม
ไม่ใช่นะ ตามสคริปต์เลยโยมหนังสือพิมพ์มีสคริปต์ไหม
ไม่มีคืออย่างนี้คือหลวงพ่อกำลังจะบอกว่าตัวหลวงพ่อถูกกล่าวหาถูกพระในวัดกล่าวหา
ถูกกล่าวหาถูกพระในวัดเนี่ยกล่าวหา
เพราะอะไรอะครับ
ก็มันมีสาเหตุอยู่หนึ่ง เหตุที่กล่าวหาคือหนึ่ง มีคนเห็น และแอบถ่ายสคริปต์ว่า เขาดำเนินการ ข่มขืนเด็ก ในขณะที่อาตมาไม่อยู่ พระองค์นี้ ก็กลัวความผิดจะถูกเขา โยงยามถึงเขาข้อสร้างเอาเด็กเนี่ยไปไว้ในห้องตามสคริปต์นะ
อืม
ตามสคริปต์แล้วนานเป็นชั่วโมงกว่า เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่24ขณะนั้นอาตมาอยู่ท้องพระภูมิ
อืม
กำลังจะเดินทางกลับ ก็ไม่รู้สาเหตุใดเลย อยู่ๆ ก็มีเด็ก มาชี้หน้าว่าหลวงตาข่มขืนตั้งท่านนั้นก็ถามว่าเฮ้ยอะไรแล้วก็พวกเขาทั้งนั้น ชี้หน้าไปเลยแล้วก็บันทึกเทปบันทึก โดยที่ฉันไม่นั่น ไม่รู้เรื่องเลย ต่อมลูกหมากโต นะหนึ่งต่อมลูกหมากโต สองหมดความรู้สึกทางอวัยวะเพศเนี่ย8 ปีแบบมันกับตำรวจ
คือหลวงตาโดนใส่ร้ายมาตลอด30 ปีแล้วครับ
ตลอดเลยตลอดเลย
จะดูเดี๋ยวให้ดูไป
เดี๋ยวดู
พอ
บอกมาเลยว่า
เรื่องของตำหนินี่นะเรื่องของตำหนิเนี่ยมีใครรู้บ้างฮะ
ฉันบอกไม่ได้
เรื่องของตำหนิมีใครรู้บ้างครับ
มันเรื่อง
มีใครรู้บ้างครับ
ไม่มีใครรู้
ไม่เคยมีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้เลย
แล้วทำไมทางเด็กเขาถึงรู้อะฮะ
แล้วเด็กรู้ได้ไงฮะ
เอารู้ก็บอกมาตึกตำหนิที่ไหน
ไม่คือ ไม่ใช่คนนี้ไอ้คนที่โดนกระทำชำเรา
นั่นละ คนที่จะสืบพันธุ์ก็ต้องเห็น ใช่ไหม
คือว่าไอ้น้องคนนี้บอกว่า ไอ้น้องคนนี้บอกว่าหลวงตาไม่เคยมีอะไรแต่ใช้นิ้วแหย่ที่อวัยวะเพศน้อง
ก็หลักฐานคำพูดของเด็กนี่เป็นไงก็ต้องสืบดูว่าเด็กเนี่ย มันอะไร
เขามันต้องพูดความจริงไม่ความจริงนี่
ก็พูดไปสิเห็นอวัยวะเพศที่ไหน
ไม่
ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ ไอ้พระจะบ้าโกหก เอามาจากวัดเลย อย่ามาด่าเลยอย่ามาด่าหลานกูตอแหลนะยังไม่เคยผ่านกูไว้เลย เอาไปเลย หรือว่าโดนเย็ดด้วยเลยไม่กล้าพูด นายหมอปลา ปากเมียพูดเลย อีเด็กสองคนด้วยให้เขาตรวจด้วย ให้ตรวจเด็กสองคนด้วย เด็กเป็นคนนั้นจะคืออะไรอ่ะโธ่
ทีเดียวครับทีเดียวครับ
ต้องออกไปเถอะไม่ต้องอยู่หรอกวัดน่ะ ยอมรับก็จบแล้ว
แล้วก็เบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด2ข้อหานะครับข้อหาแรกคือข้อหาเกี่ยวกับการพรากเด็กที่อายุไม่เกิน15ปีนะครับไปจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรนะครับแล้วก็ข้อหาที่2ก็คือเรื่องของการอนาจารเด็กนะครับซึ่งเป็นข้อหาที่เกี่ยวเนื่องกับตัวผู้เสียหายที่อายุ14ปีแต่ กรณีที่เป็นน้องอายุ 18 เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คงจะต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อไปในตรงนั้นเลยนะครับ เกี่ยวกับข้อหาอนาจารนะครับ แต่เรื่องข้อหาเรื่อง การกระทำชำเราเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา ก็เนื่องจากว่ายังไม่มีพยานหลักฐานในส่วนตรงนั้น นะครับ อาจจะต้องรอรายงานการตรวจทางแพทย์นะครับ